คันข้างๆนี่โคตรเฟี้ยวอ่ะ น่าจะเป็นรถบ้านนะครับหรือว่าเป็นรถอะไรสักอย่างหนึ่งที่เหมือนกับว่า เขาทำเองอ่ะ เราไปดูกันเลยว่ามันเป็นรถยังไงเป็นรถกระบะนะครับ เขาบอกว่าทำเป็นรถบ้านนะครับมีโซลาร์เซลล์ด้วยไหม
สองแผง360 วัตต์สองแผง
360 วัตต์2แผงแล้วแบตกี่แอมป์ครับ
แอร์ 24 โวลต์แอร์แบตเตอรี่ลิเธียม200 แอมป์
200 แอมป์24
แอร์24 โวลต์
อ่า
แอร์ 24 โวลต์เอาแบบ DC
สวยเลยแล้วรถรุ่นอะไรครับ
อันเนี้ยยีซูมังกรทอง
มังกรทอง
32 ปี
ต่อปีขึ้นมาเอง
ใช่
อ๋อดูข้างในได้ไหม
เชิญ
นี่ครับแต่งซะสวยเลย
เดินได้หน่อยเดินได้นิดนึง
นี่ดู เท่เท่เท่ พอแล้วชึบ ขออนุญาตดูนะครับ
ครับ
อ๋อแอร์นี่ก็จับมาโยนใส่นี่เลย
แอร์จับยนต์เลย
ว้าวทำเองเหรอครับ
ทำเองเที่ยวเอาเตียงออกไปเดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปขนของงานบวชเขา
อะไรนะ
แล้วที่นอนออกเลยที่นอนออก
ทำไมนะฮะ
ตอนนี้มัน ก็จะไปขนของงานบวชเขาพรุ่งนี้
อ๋อคนขนของก็เลยที่นอนออก
ตัวนี้มันจะนอนได้อีกนะมันพับขึ้นมา
เอาพับลงมา
แล้วพา ดลงมาอีก เพื่อแบบ
เน้นนอนอย่างเดียวเน้นนอน
เด็กนอนอะไรอย่างเงี้ยทำให้เน้นนอนอย่างเดียวเลยคนนี้ก็เก็บของอย่างเดียว
เน้นนอนเน้นนอนอย่างเดียว อ๋อนี่แอร์เป็นแอร์แบบนี้
อะไรแบบนี้เลย
ใช่ อ๋อนี่ทำเองไม้ทำเองหมดเลยเหรอครับ
มาจากไทยวัสดุมาเลย
อ๋อเหรอ
เนี่ยแผ่นมัน
มันจะได้ไม่หนัก
2 เมตร 97 เซน
มีหลายลายมีหลายสี
388 บาทตอนนี้ คือหุ้ม
อ๋อมันเป็นฟิวเจอร์บอร์ดเหรอครับ
เบา มันเบามันเบา
มันเป็นฟิวเจอร์บอร์ดเลยเหรอหรือว่ามาหุ้มฟิวเจอร์บอร์ด
มันเป็นอย่างนี้เลยมันเป็นอย่างนี้เลยเป็นอย่างนี้เลยยาว2 เมตร 97 เซน
ไอ้ไทยวัสดุแน่มัน
ไทยวัสดุเนี่ยคือ
หลายลายมีหลายสีด้วย
อ๋อ
ในสุดเลยอยู่ในสุดเลย
ไม่ก็คือเอามาหุ้มใช่ไหมหุ้มไม้
ไม่ได้หุ้มเลยครับเอาเป็นนี่เลยตัวที่เป็นโครงอย่างเดียวทำเป็นโครง C-line ยิง C-line ไปเลย3 แถว
อ่าฮะ
ขวางไปขวางมาแล้วก็ให้มีช่องว่างเยอะแล้วก็เอากันร้อนใส่เข้าไปทีนึง
อ๋ออันนี้เขาไทยวัสดุ
ไทยวัสดุทั้งหมดอันนี้วัสดุนี้
<laughs> สวยมากเลยครับ
อันนี้เนี่ยทำให้เขาเนี่ยสองตัวเนี้ยทำให้เขา
อ่ะทำ
หมาไม่ให้เข้าเวลาเที่ยว
<laughs> มาไม่ให้เข้าอ่ะทำเพื่อเขาอย่างเดียวเลย เนี่ยหมาตัวนี้
อ๋อ แม่หมาเขาไม่ค่อยไปโรงแรมใช่ไหม
เราก็จัดตัวนี้เลย
ให้นอนในรถ
ได้นอนในรถแล้วก็นอนในรถไปเลยแอร์เย็นไหมครับ
นอนในรถไปเลย2 คืนสบายไม่ต้องชาร์จเลยแต่นี่มันไม่ต้องเราจอดตากแดดเดียว
อ๋อ
ชาร์จเขาอย่างเดียว
<laughs> โอ้อันนี้ดีจังเลยครับ ระบบไฟก็ทำเองหมดเลยเหรอครับ
ทำเองหมดเลย
โอ้เก่งจังเลยครับ เป็นช่างอยู่แล้วเหรอครับ
ครับก็เป็นช่างยนต์นะไม่ได้เป็นช่างไฟแล้วก็ค่อยๆ
อ๋อเป็นช่างยนต์
สะสมไป
เป็นเข้าลิ้นพอดีเข้าลิ้นเขา
เห็นมัน
อืม
ทำดูเพื่อนก็ช่วยกันทำไงทำเดือนกว่าๆก็โอเค
อ๋อ
สำเร็จได้ก็
แจ๋วเลยนะครับดีเลย
ที่ แรกก็ไปเชียงใหม่เลย
อ๋อที่แรกไปเชียงใหม่เลย
ทริปแรกก็ไปเชียงใหม่เลย
ก็ยกอันนี้ขึ้นมาก็เป็นที่นั่งกินข้าว
ใช่ใช่อันนี้มันทำเป็นนี่เฉย
อ่า
เนี่ยดึงออกมาได้ทำเป็นนั่งสองแถวก็ได้
อ๋อ
แล้วลากออกมาจะทำเป็นโต๊ะได้
โอเค
ลากออกมาเป็นโต๊ะ
โอ้โหแจ่มเลยเอาแล้วเวลาเราเปิดไงครับอ๋อต้องดันนี่ออกไป
สบายตรงนี้เลย แน่ต้องเทสด้วยหน่อย
อืม
ไหนๆแล้ว
ชึบเป
เวลาถ้าเราเปิดนี่แล้วก็เปิด เพื่อจะเอานั่งกินข้าวอย่างเงี้ย
อ่าฮะ
แล้วก็เปิดออกมาอย่างนี้อันนี้ก็พาดลงมานี่
ว้าว อัน
ยาวไปเมตร
นี้ดึงได้ไหมครับ
มีได้หมดเลยออกมาได้หมดใส่ของ
อ๋อไม่ได้เป็นเก๊ะ
เป็นเก๊ะใส่ของยาวนู่น
อ๋อเป็นใส่ของยาวไปเนาะไม่ได้เป็นเก๊ะแล้วข้างบนเปิดได้ไหม
นี่อยู่ข้างใน เปิดได้หมดครับเปิดได้หมดเลย
อ๋อแค่วางไว้เฉยๆโอ
ทำแต่เปิดวางไว้เฉย วางไว้เฉย้
แจ๋วดีเลยครับ
ขุมพลังก็อยู่นู้น200 แอมป์
อืม คุมพลัง
แบตเตอรี่ ขุ
<laughs> อืม
มพลังสบายสบายนอน
ก็ง่ายๆเลยนะครับ
เอาแบบง่ายๆนอนสะดวกที่สุดแล้ว
เอาแบบง่ายๆแล้วก็
นอนสบาย
ยกของขึ้นได้อะไรขึ้นได้
ใช่ใช่
โอ้ได้มาขับมาเจอพี่ก็แบบว่านี่แจ๋วเลย
<laughs> อันนี้แอร์รถ
ไม่รถเราเก่าทำยังไงก็ได้ไง
ที่เย็น แอร์รถนะเวลาเราวิ่งใช้
<laughs> ไม่เสียดาย
<laughs> ครับ
ตัวนี้วิ่งใช้ตัวนี้บางทีไปกินข้าวอะไรเงี้ยหมาอยู่ในรถก็เปิดแอร์ตัวนี้เลยเปิดแอร์รอเลย
อ๋อก็ให้หมานั่งในรถได้
ก็เราไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวแล้วไง ว่าหมากลัวจะร้อนไม่อะไร
แล้วอย่างนี้ เวลาพี่ไปเที่ยวพี่ก็นอนหลังไปเลย
ใช่
โอ้นอนหลังสบายจริงๆนั่งหลัง
<laughs> ดีเลยฮะ
คนปรับเปลี่ยนแล้วก็เปิดตัวนี้ออกมามุ้งออกมา
มันมีทั้งแอร์รถแล้วก็แอร์บ้าน
อ่าแจ๋วเลย
มันก็โอเค
โอเคเยี่ยมเลยครับ
จุดหนึ่ง สบายจุดหนึ่ง
ไม่รถเก่าทำไงก็ได้ไม่เป็นไรไม่
จ่ายมันก็ดีอย่าง
ใช้งานได้
ใช่แต่อยากจะได้รถตู้เหมือนกันนะเพราะรถตู้นี่ลงเยอะ
ตอนแรกว่าจะซื้อรถตู้ ไม่มีที่จอดไงรถ
รถตู้นี่ลงเยอะ
อ๋อ รถตู้แพงด้วย
ใช่ลงรถ
โอเค
มีรถก็เอาการบินไทยมาทำนะประมาณการบินไทยประมูลออกไปอ่ะ
ครับ
รถการบินไทย
แพงยังแพงอยู่ม่งเล็ก
ยังแพงอยู่
แพงอยู่ผมมาซื้อมาเนี่ย
เหรอ
โอเคขอบคุณน้ามากครับ
ครับผม
ขอบคุณมากนะครับเอานี่ทำสำหรับเขาทำสำหรับเพื่อนน้องหมาเลยนะผมดูหลายๆคนเขาทำเพื่อนน้องหมาได้แบบว่า
ใช่ใช่
เอาไว้ให้น้องหมาใช้
แต่เราไปกางเต็นท์เราก็ ทำมีเป็นห้องน้ำมีอะไร
เอ
มีห้องน้ำกลางไว้ข้างหลังสบายสบายอาบน้ำ
อแจ๋วเลย ครับขอบคุณมากครับ
ครับผม
ไปแล้วครับแล้วโลโก้เป็นมังกรทองเลยนะ เฟี้ยวตรงแบบว่ารถมังกรทองโลโก้ก็เป็นมังกรทอง อย่างเจ๋ง ใช้ทำให้น้องหมาครับ แล้วก็ไปเที่ยวนะ ผมว่าเฟี้ยวนะ แต่ว่า หลายๆที่โรงแรมของประเทศไทยก็คือเขาไม่ให้หมาเข้านะครับเขาก็ทำให้แบบ หมานอน ได้เลยอะไรเงี้ยก็ น่าจะคำนึงถึงน้องหมาบ้างนะมันก็ทำความสะอาดยากมากนะครับสำหรับคนรักหมา โอเคไปแล้วครับ ถือว่าได้เจอลุงก็ถือเป็นความโชคดีวันนี้มาไทยวัสดุ ซื้อน็อตอีกแล้ว เดินไทยวัสดุจนแบบโอ้ เขาจำหน้าได้แล้วตอนนี้